ดาวิสตาตาอ๋อเราอยู่เวลาแล้วงายคือละหุยาติพาธะเกามาละกาวิโย์แม่จะได้คือเรียกคณะกรรมการสปสชพเจดาวิอคโลงายคือไทมิงโคโลกาปิกือกาปิโจเวกาปิตูโลเวชอเตปาธะกาดากิจูเวฟุงโมปามาติพาเกาะแถบีวิเจปุระทารลกว์ติเควิอาติกาเวียงงบประมาณกาวิชอ ขอหิบะคิเจกาตาวิเจยาคั่นจอกข้อป้อคณะกรรมการอาลับประกันสุขภาพโอคโลกาติเชวีกรมการติพาติป้อกอจิดะและกอดแทตาลาวิจิแมขอหิบะเวออกคโลกอดแทตาลาวิคามาเลก็โกเตขอเวียติก้าเวียเตมืออฮาเลออชินิบะกอดแทตาลาติโยเจเฮก็งะคือไทยมีกอวคโล ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงก็เวน่าเลกากาปิโจเวชโมชโชแกฮาวิโกวิยากาคอเชตาวิชโมมักโกมาเฮเลกะนาเลกุเวควาอุและซึเคกาตุเชเวชเตปาธา อาจาตรวจตรวจมอเต็มพามาโกเย่เช็คกอตีไปวิลาคุรักกักกุปิตรเวพุงอประมาอดีพวิเจเฮกอแชร์แง่คือแช่ตาวิอติออกคโลองค์การบริหารท้องถิ่นออกคโลพุงอประมาณจะได้ผาสปสชยูฮูกะเตคาโลูกุปี้และเยจะไกตุโยเจดอโลตาวิแลนาวิโกวิชาเตพาฮาวิโกวิชาเตพาอาสติกออกเคโล อ่าเชษาจอซาลาเลออาสัติกอโคโลดะลาเคลาตุอปูโดโลตาวิโยจิเมชกะคณะกรรมการสปสชพยุคจิดาและจิชิตอลาตาวิลิแพวิโยปุลาธาเต็คอเวติกาเวียขอให้บะเวียวิชอเตปอกอเทตาลาแลเต็คอเวติกาเวียตีมือ โอฮาเลอชินิบะก่อแถตะลาติโยเจกูกาเวเลนาวิูเวชดิพาลีกากาปิเจเวเลียกผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงกัวยชิโยตู gamma g r a v ิพ y patha กาปิไกตูเยตูอ่าปีทอมือจูยุบฟุตผากาปิไกตูเวชติผาคับป่วยว ป่อตาวิโยแม่ลิชกาสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติออกข้อรูเรงาหึรมียาติดผ้าเถ้ชซาจอซาพอนิฮะซาเลกาดากิจูเวปูดีงบประมาณแต่ตาวิโอรอยู่เวลาแลเรื่งาหึออวิอเนเยราหุยาติดผ้าเถออกรอซาตาติดผาจะเค้ฉลากะลาวิโยดัดดากวอบุจาวิออกรอจะิผ้าจาแลเติกิจูอโปลอกาจงมาลาตูติกาลีลิกาอุกาปิลาเพวิโยติกาติไลติกาติแชติกาติคอมเมนต์กดไลค์กดแชรท โอ้กับปีลาเมติกาลิลิกาเชสซาจซาฮาเลดซาปิโอโบเจเมดาบิซาตาออเอยูเวลาแล้วงานคือลาหุยเตติพาธะเก่า马拉กาเบโยแม่จะได้คือเลขากรรมการสปสชพเจดาวิโอคาโลง่ะคือไทมิงโวคาโลกับปีกือกับปีโจเวกับปีตูโลเวชเตติพาธากาดากิตูเวฟุโมปามาเตพา ขอแถปีวีเจปุ้ยลาทาลอกวเต้ขอเวียเต้กาเวียงบประมาณกาวิชัขอหิบะคีเจกาตาวิเจอยากให้เจาะขอเป่าคณะกรรมการอัลาประกันสุขภาพโอคโลกาติเชวิกรรมกาติพาติโปกอจิดะและขอแทตะลาวิจิแม่ขอหิบะเวียออกคโล ก็แทตาลาเวคามาเลก็โกเตขอเวียเติกาเวียเต้เมอฮาเลออชินิบะก็แทนตะลาติโยเจเฮกงะคือไทมิงกอลโคลผู้ท e ี่มีภาวะพึ่งพิงก็เวน่าเลกากาปิจเวชโมช็อกแก่หาวิโกเวียกากอแชตตาวิชโมลมาโกมาเฮเลกะนาเลกุเอควาอุลและจึเคกาตุเชเวชเตปาทา อาจ่าตุ่ดตุ่ม่เต้ผ่ามากเย่เชกกรอตีป้ายวิลกุกากากูุปีตุเวพูงอปะมาอดีตแพวิเจเฮกอเแฉลงะคือเช่ตาวิอติอคโลองค์การบริหารท้องถิ่งอคโคลพผูงอปะมาณจะได้พาสปสชยุฮหุกะดไคาโลกุปีและเยจะไกตุโยเจดอโลตาวิแลนาวิโกวิชาติพาฮาวิโกวิชาติพาอาสติกรอคโลบ อาเชซาจอกซาลาเลออาสติกอคโลดะลาเคลาตูอปูดอลอตาวิโยจิเมเชกะคณะกรรมการสปสชพยูคืจิดะและจิชิตอลาตาวิลิแพวิโยปุลาธาเต็คอเวติกาเวียขอให้บะเวียวิชอติปอกอแทตาลาแลเต็คอเวติกาเวียตีมือ อหเลืออชินิบะอแทถตาลาติโอเจกูกาเวเลนาเวกูเวชดิพาลีกากาปิเจเวเลผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงกัวยาชิยอตูกาม m a าวิติพาท a กาปิไกตูเยตูอ่าปิทอมือจูยุบฟเติพากาปิไกตูเวชเตพาคาปัวเวีย ปอตาวิโยแม่ฤาษกาอ่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติออกข้เลงอหึคมียาติดผาทะเชซาจอซาพอนิฮัซาเลกาดกิจวเวพูดีงบประมาณแต่ตาวิโอรอยูเวลาแลเรื่งอหึอวิอนเีราหุยาติดผาทะออลรอซาตาติดผาจะเค่สลรากาลาวิโยดดาเวโอบูจาวิโอรอจะติดผาจ้าแลเติกวิตอโปออกาจอมาลาดูเตกาเลเลกาออกาปีลาเพวิโยเตกาติไลตกาติแชตกาติคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ เลี๋ยวเลาเม่ตีกัเลกัเชสซาจซาฮาเลดซาปิอบูจาแม